เป็นยังไงบ้างคะคุณพี่
อร่อย
คาวไหมคะ
ไม่ได้กินเลยทำไมต้องคาวมันคือคอลลาเจนเหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ยไม่รู้เลยอ่ะอร่อย
เป็นคอลลาเจนในเนื้อเจลลี่เพิ่งนำเข้ามานะคะ
มัน จะรสชาติแบบเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงอะค่ะใครที่ไม่ชอบหวานก็ทานได้เลยค่ะ อร่อย
อร่อยไหมคะ
รสชาติดีค่ะหวานหวานหอมหอม
คาวไหมคะคุณลูกค้า
ไม่คาวเลยค่ะอร่อยมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ คาวไหมคะ รสชาติเป็นยังไงบ้างอะคะ
เป็นไงบ้างคะรสชาติ
ก็ออกเปรี้ยว
อร่อยไหมอร่อยไหม รสชาติเป็นไงบ้างคะ อันนี้ส้มยูสุค่ะ แล้วก็คอลลาเจนเปปไทด์จากปลาค่ะ อันนี้ของเราผลิตที่ญี่ปุ่น แล้วก็มีในส่วนของแคลเซียม แล้วก็ผงด้วยค่ะ มีนะมีกลิ่นไหม ตัวนี้จะช่วยในเรื่องสิว
รสชาติคล้ายปีโป้ไหมคะคุณลูกค้าคะแต่ว่าไม่มีกลิ่นคาวนะ มีไหมคะ ขอบคุณค่ะ
รสชาติเป็นยังไงบ้างอะคะ
เหมือนทานผลไม้อ่ะ ไม่คาว
ไม่คาวเนาะกลิ่น
อร่อยค่ะอร่อยค่ะ
อ่อนๆใช่ไหมคะ
อืมกลิ่นอ่อนๆเปรี้ยวหวานกำลังดีอร่อยค่ะต้องทานอยู่ทุกวัน โอเคค่ะอร่อยอร่อย
ขอบคุณมากค่ะ